สวัสดีครับมาพบกับผมบี้ ราชสีมานะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องไปรษณีย์ที่ส่งมาจากทางบ้านแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะมีอะไรกันนะครับ มาดูกันเลย โอ้ ห่อมาซะน่ากลัวเลย สีดำซะด้วย ครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ก็จะมีลายมือเศรษฐีหลวงปู่หมุนหนึ่งองค์นะครับ ลายมือเศรษฐีหลวงปู่หมุนหนึ่งองค์แล้วก็ รับเสด็จหลวงพ่อคูณหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีอ่า นี่นะครับเจริญพรหลวงพ่อทองรุ่นแรกต่อเก้ารอบไม่ตัดปีกนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลย นะครับโอ้โหสวยๆเลยลุ้งๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวชม เดี๋ยวไว้ติดตามชมหน้าเฟซนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ